แล้วตกลงจะยอมแพ้เขาไหมเนี่ย
อาจจะ
อยู่กับใครพี่ใคร
ใครเป็นน้อง
แพ้ครั้งแรกหรือเปล่า
แพ้ครั้งแรกแล้วผมไม่เคยแพ้พี่เลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแก๊งอื่นไง
อ๋อน่าจะเป็นครั้งแรกแหละครับ
ถ้ามึงไม่ขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิมึงไม่ต้องมาคุยกับพวกกูแล้วนะ
รู้ไหมผมแบบ น่าจะไม่เป็นแล้วนะสี่จักร
ถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องมาคุยอ่ะ
ได้พี่ได้
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะ ไอ้บ๊อบอยู่ปะ
กำลังเข้าครับ
ทำไมมึงไม่ไหวกับซิกซิกวะให้พวกขยะ
เขาเก่งเกินนะ ไม่ไหวหรอกเก่งจัดอ่ะ
เขาเก่งไปทุกด้านเลยครับ
สวัสดีครับลุง
แล้วทำไมไม่รีบยอมแพ้ไปอ่ะ ให้เขาเก่งอ่ะ
ยังไม่แผ่วครับยังไม่แผ่ว
ไม่แผ่วไอ้เหี้ยอะไรพวกมึงไม่เข้าเลยเห็นมันบอกอ่ะ
ไม่เข้าอะไรครับพี่
เออเขาบอกมึงไม่เข้าเลย
เมื่อวานหรือเปล่าถ้าเมื่อวานไม่ใช่
กินอะไร
มารายงานตัวดิมานับคนนี้กี่คนอ่ะมาเร็ว ออกมานับคนดิ
ใครไหวอ่ะเขาอ่ะเก่ง
ออกมานับคนดิแบ่งกลุ่ม5คนดิ
เพิ่งรีครับลุงคนยังน้อยอยู่
เข้ามาเรียงกันไว้ก่อนนับกันไว้ก่อน
3ครับพี่ชาย love love ครับ
สักพักโดนบุก
พักบุกบ้านไปหมด
ตอนนี้มึงอุ้มได้กี่เคสแล้วอ่ะ
อะไรอะอะไร
ไป23ครับ
แล้วเขาอ่ะ
ฝั่งเขา90ใช่ประมาณ90กว่า มาโดนตอนลุงตีกับ LK
สูสีอยู่สูสีอยู่
คือแบบ เละเลย
อ๋อ
สูสีอยู่ใช่ไหมลุง
สูสีสูสีไม่เยอะห่างไม่เยอะห่างไม่เยอะ
ไปกี่ทีเอง
เอาดี
เดี๋ยวดิเนี่ย
เฮ้ย
มาจริงด้วยไอ้เหี้ย
มันทำเหี้ยอะไร
โดนล้อเสีย
มึงนี่มันแบบรู้ดีเหมือนหมาแสนรู้จริงๆนะมึงเนี่ยมันแบบรู้จริงๆนะไอ้เหี้ย
พี่บ้องยาพี่บ้องยา พี่บ้องยา
เฮ้ยบอกไอ้บ๊อบกูปล่อยรถเช่าเปล่า
รู้อะไรพวกมาดูเฉย
ๆอะไรนะครับลุง
ปล่อยรถกบเช่าเปล่า
ลองคุยกับพี่บ๊อบเลยก็ได้ครับลุง
อะไรวะ
หาตังค์ให้เหี้ย
บอกกูที
พี่บ๊อบเขาอยากได้แปด
ออกไปออกไปชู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 
มา1-1หมายกัน อยู่เป็น1-1หมายกัน
แต่ครับ
มีไม้เอ้ยไม้อยู่ในตู้
มีดมา
ไปปล่อยไป
แพ้ไม่ห่อ
ไม่เอา
ไม่ห่อไม่ห่อไม่ห่อ
ไม่กล้าไม่กล้า
สัญญาสัญญาไม่ห่อ
ไม่ก็1-1ไงก็ เกียรติของ
ไม่ลุมไม่ลุม
ไม่เอาไม่เอาไม่กล้า
ไม่1-1ไงกลัวอะไรอ่ะ
ใครจะไปไหวกับพี่บอง
ไอ้ก็มันไง
เอ้ยใครจะไปไหวกับพี่บองจริงๆ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แค่มาดูเฉยๆว่ามากันหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้เอง อะไรวะรู้ดีอะไรวะกูไม่เคย
นึกว่าไก่ต้มไง
โอ้โห
คนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คนนี้ไม่มีอะไร
โอ้
คนนี้โป่งคนนี้โป่งใสโป่งใส
คนนี้โป้งโอเค
อะไรวะ
เอาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อายุเยอะกันแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรวะ เวอร์น่ะเวอร์น่ะ ไม่เอา เหลี่ยมเยอะอะกลัว ไม่เอา
สวัสดีครับลุง
ว่า
ไม่มันเลยอะ
ลุงครับ ผมปรึกษาหน่อยได้ไหมครับ
ว่ามา
คือมันมีคนโอนเงินผิดไหมผม1,000,000อ่ะผมควรทำไงอ่ะ
แล้วมึงควรทำไงอ่ะ
ผมแบ่งกับแจ็คไปคนละ500,000แล้วครับลุง
แล้วใครโอนผิดอ่ะ
เขาประกาศหมายจับผมอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ผมอยู่กับไอ้แจ็คอะผม
ไม่มัน
ผมไม่รู้จะทำไงกันดีอะ
แล้วแจ็คว่าไงอ่ะไอ้เชี่ยแจ็คมันน่าจะรู้ไม่ใช่เหรอ กูว่ามึงควร
แจ็คบอกให้โทรมาถามลุงเนี่ยครับเอาไงดีครับลุง
กูว่ามึงควรบิดตอนนี้เรากำลังขาดแคลนรายได้นานๆเราจะบิดไม่เป็นไรหรอกแล้วใครอ่ะใครเป็นคนโอนผิดรู้ยัง
แต่ชื่อในทวิตนะครับเป็นผู้หญิงอะใครไม่รู้
บิดเถอะเชื่อกู
ได้ครับลุง แจ็คลุงบอกให้บิดว่าเพื่อน
ใช่เขาผิดเองอ่ะเขาผิดเองอ่ะ
เออ
อะไรขึ้น
เขาผิดเองผมไม่ได้ผิดไง
คุณรู้อยู่แก่ใจ
เราไม่ได้ช่อโกงนี่ใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ช่อโกงอ่ะมึงก็ไม่บอกให้เขาอายัดบัตรดิสัตว์ มึงก็ไม่บอกเขาอายัดดิให้เฮียโทรไปธนาคารเดสัตว์บอกให้อายัดไปดิบัตรอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
บอลเลขหนึ่ง
เขาบนไม่หยุดเลยครับลุง
เออมึงก็บอกไปเลยให้อายัดบัตรไปเลยสัตว์
อย่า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 
ลุง
อย่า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 พูดเดี๋ยว
อะไรนะอะไรนะ
ฟัง
ปล่อยไปเลย
ในใจเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจ
ต้องไปพูดอะไรเว้ย
ยังอยู่เหลวอ่ะ
ไม่ต้องไปคุยดีแรงนั้นอ่ะมึงจำที่มันทำไว้เว้ย
เฮ้ยเวอร์น่ะ
ไหนเฮียบ๊อบอ่ะ
มาคุยดีวันนี้มาคุยดีวันนี้มาคุยดี
ก็ติดคิวครับลุง
หรือว่าผมขอถึงเขาเจอทุกคนเลย
คนนี้น่าจะคุยได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ ผมมาคุยดี
คุยได้อยู่แล้ว
นะครับ
ดีจีถอดออกจากกระพัดแล้วพวกมึงอ่ะ
เย้
ดีใจดีใจ
เอ้ยจักรพรรดิเขาแจกเกาะพันตัวด้วยนะเว้ยรู้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปรับแล้วเนี่ย ใครที่เป็นจักรพรรดิได้เกาะพันตัวต่อเดือนนะ
ไม่เป็นไร
หรอพันตัวเลยเหรอ
ใช่
ถ้าไปเอาคืนอ่ะได้อะไรบ้าง
มาดูเฉยๆไง
ถ้ามึงก็จะได้เป็นสี่จักรพรรดิไงแล้วมึงก็จะได้เกาะไงเหมือนเดิมไหมมึงก็จะได้พื้นที่ของมึงไง
อ๋อเหมือนหมารู้ดีอะไรประมาณเนี้ยก็เลยตกใจ
LK ไง
คุยเฉยๆ
มึงขึ้น top 4ได้ถ้ามึงตบ LK อ่ะ
สวัสดีครับพี่
มึงไม่สนใจตี LK บ้างเหรอ LK อยู่ใน4นะ
โอเคคิวต่อไปลุงยังไม่จบเรื่องเก่าอ่ะ
อยู่ในบัตรคิว
อ๋ออยู่ในบัตรคิวเหรอ LK อะนะอ๋อใช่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 ได้คืนมาดีได้คืนมาดีได้คืนมาดีน้อง
ใช่ใช่
แล้วพี่คิดดู LK มีกี่ตีนนะ กี่ตีนเขารอเขาอยู่อ่ะเราจะถึงเหรอ
เออเฮ้ยถึงน่าจะถึงพวกมึงก่อนกูว่าน่าจะถึงพวกมึงก่อน
ไอ้เหี้ยตอนนี้เขาโดนกี่ตีนลุงอ่ะ
อยาก
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะเอาอะไรกับเขาอ่ะ
ไอ้สัสยิ่งกับพระป่าหน้าร้อนอีก
ครับพระป่าว่าคน
ไอ้เหี้ยคนอื่นไม่ยังรู้เลยว่า LK โดนกี่ตีนอ่ะ อิจฉาชีวิต LK ว่ะเหี้ย
มากคิดมากคิดมากไม่มีอะไร
อะไรเหตุการณ์ร้ายๆให้
เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวเราเหี้ยบ๊อบก่อนครับ
อะไรครับชิวๆเราคุยกันได้คุยกันได้
ใคร
แยกคนดีเขาก็ดีเว้ย คนดีเขาก็ดี
ดีก็มีไง
ไก่ต้มไก่ต้ม
รู้อะไรไม่ต้องพูดแล้วเงียบ มึงเชื่อใจกับคนในแก๊งพอ
คนอย่างน้อยอ่ะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันก็อยู่ในนั้นเว้ยรู้
แฟนไปเป็นทหาร2 ปีคิดถึงเขาทุกวันเลยที่อยากดูลุงให้สนุกแต่ก็หวนกลับคิดถึงเขานอนร้องไห้ทุกวันเลย
แฟนเป็นผู้ชายใช่ไหม เราก็เป็นผู้ชายใช่ไหม สู้ๆครับ
พี่อย่าด่าใครเจะปูเจะไฝ่แว่น พี่ใจเย็นกูเอาอีกแกกูโดนสายไฟอีกแก โอ้ กูเป็นสายไฟดีกว่า
ต้องมาเป็นหนึ่งพูดอะไรกันถึงจะเชื่อกูศรัทธาในถึงที่กูเชื่อ
เออพี่ว่าเป็นไง
สวัสดีครับ ครับ แป๊บนึงพี่ แป๊บนึงนะผมปิดเสียงอยู่พี่แป๊บนึงผมปิดเสียงแล้วผม stream อยู่ไหมพี่ พี่ตรงมาจากป้อมยามอะครับพี่แล้วพี่จะมีเจอบ้านซ้ายมือครับพี่มีไฟเอ้ยปิดไฟอยู่พี่
ได้
ก็มีลงรถแปลกๆอ่ะ ครับพี่ตรงมาในบ้านอยู่ทางซ้ายครับ
กูงงเลยไอ้เหี้ยกูนั่งอยู่รถเฉยๆกูก็โดนด่า
ปวดขี้ไปแอบไปบ้านนะ
มีภูมามีภูมาครับ มีภูมา ให้ดูตัวนี้ไม่เมียผมจะเอาไปใส่อะไรไม่รู้กระเป๋า เขาจะเอาไปใส่กระเป๋า ไปคาดกระเป๋าอะ เอาให้หมีคาดกระเป๋าอะซื้อแบบิกมาให้
สักครู่นะครับลุงกำลังเข้ามา
เนี่ย
เอากูว่า
อันเนี้ย ซื้อแบบิกมาพาดกระเป๋า ซื้อให้เมีย เดี๋ยวมาแป๊บนึง มาแล้วนะ
กูนอนไว้ก่อนแล้วอะกูรออาบน้ำก่อนออกอย่างเดียวอะ ใช่เหรอเองถือตะกร้าด้วยเปล่าแบบใช้โชบูคัตสึอย่างเงี้ย ใช่แล้วพี่บอก
มาละ ไม่ แม่แต้วอยู่ข้างล่างให้แม่แต้วเอาไว้ให้ ไอ้เคียบ๊อบช้ายังวะไอ้สัตว์
กำลังมาครับลง มา
พวกมึงมีกันแค่นี้มึงจะไปสู้กับเขาได้ไงวะอยากกูถามจริง
ประเทศลีครับลุง
โย่ลุง
เพิ่งเข้าครับกำลังทยอยเข้าครับ
ผ่อนคืนได้ดิ ทำได้กูให้เลย5 ล้าน
ตรงเนี้ยอ่ะโห
ทำได้กูให้พวกมึง5 ล้าน
5 ล้าน
ขีดมาแล้วว่ะ5 ล้านโอ้โห
5 ล้านเงินแดงนี่ สวยเลย
กูมึงไม่เคยได้เงินจากกูเลยนะกูให้มึง5 ล้านเนี่ย
จริง
ใช่ครับผมไม่เคยนะครับ
ผมผิดไหมครับที่ผมหล่อเกินครั้งหนึ่งผมไปเดินห้างผมลื่นเขาเดินผ่านมายังบอกผมว่าโลอาลื่น
อะไรวะขอบคุณ MMM ด้วยนะครับ ไม่เดี๋ยว ไอ้ก้อนเขาเรียกมึงเหรอ
ครับลุง
เขาเรียกมึงเหรอ มีคนเรียกมึงเหรอ
ใช่ลุง
แล้วมึงจะไปป่ะ
ผมอยู่กับแจ็คอะผมตีมึนอยู่ครับ
ตีหมื่นไว้ตีหมื่นไว้ตีหมื่นไว้เดี๋ยวกูเคลียร์คุยกับบ๊อบเป็นหนึ่งไป
ได้ครับลุง
เรื่องเขาผ่านยัง
ครับ
เจอตีมึนจัด
และพวกโอนเงินผิดนี่ต้องโอนให้ JK ด้วยนะประเด็นนะ ไอ้เคียบ๊อบมายัง
ลง
ยังครับลุง
ยังครับติดคิวข้างนอกอยู่ครับ น่าจะ ดูตามหน่อยพี่
ไม่พี่ติดคิวพี่ติดคิว
พีมันไม่เติมไว้สัตว์ มันมาบอกกูแล้วกัน
ครับได้ครับลูกได้ครับลูก
โทรมานะ
ไอ้บ๊อบอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อเหรอ โอเคกำลังไป
หน้าบ้านอ่ะ
เออใต้ท้องรถก็สวยดีเหมือนกันไป
รถเป็นที่อะไร
9 เดือนไวจัด
หาเงินจ่ายบ๊อบนี่แหละ
ฮัลโหลครับลุง
เออ
ผมอาร์มเสาร์อาทิตย์ครับลุง
ว่า
ตูมาให้ครับ
อะไรนะ
ตูมาให้ครับ
ฮะ
ที่ไหนครับ
อะไรนะ
ผมเอากล่องจูนมาให้ครับ
อ๋ออยู่บ้านดีจีอยู่บ้านดีจี
โอเคครับผมไปครับ
ไว้เช่ารถเอาไปบ๊อบ
ตอนนี้ผมไม่มีเงินอ่ะแต่ผมมีเอารถไอ้รถนี่เป็นไอ้นี่ได้ไหม จ่ายรถจ่ายเป็นรถได้ไหมมันเป็นรถประมูลคันละ7 ล้านอ่ะพี่จำไอ้ล้อที่มันล้อใหญ่ๆได้ไหมพร้อมประมูลพร้อมกับรถกบ ผมประมูลมา7 ล้านอ่ะ
มันไม่ดีเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่แต่จูนยังวะจูนยังวะหมี
มันก็เบิกมาให้ลุงดูดิ
พี่จูนละ
เออนั่นแหละเบิกให้ลุงดูหน่อย
รถอยู่ที่ใครอ่ะ
รถมันบั๊กอะพี่แต่ประมูลมา7 ล้านอ่ะ
มันบั๊กอะไร
ดูสมหวังปะ เวลามันล้อมันจมดินปุ๊บมันก็แบบยังไงไม่รู้อะแม่งกระชากจมลงไปพี่แม่งก็ติดอยู่ใต้ดินอะแล้วก็พังเลย
เอาไปดูเอาไปดูดิ
แล้วอยู่กับใครหมีอยู่กับสมหวังปะ
อยู่กับใครเอาดี
ไม่แล้วทำไมคนมึงน้อยจังอ่ะคนแก๊งมึงน้อยจังอ่ะ
ยังไม่เข้าอ่ะพี่
แล้วตกลงจะยอมแพ้เขาไหมเนี่ย
อาจจะ
อยู่กับใครพี่ใคร
ใครไปนอนหรอ แพ้ครั้งแรกหรือเปล่า
แพ้ครั้งแรกแล้วผมไม่เคยแพ้พี่เลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแก๊งอื่นไง
อ๋อน่าจะเป็นครั้งแรกแหละครับ
มันก็มีคิวที่จะตี LK ต่อนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มึงก็ reset คนสิถ้ามึงไม่ครบ40 on ตลอดมึงก็สู้เขาไม่ได้หรอกเว้ย
ใช่ผมว่าแล้ว แต่มันยากนะพี่มันยากว่ะพี่ผมสำหรับผมนะเรื่องการสล็อตอะเพราะว่าบางคนมันก็ทำงาน OC อะ
มันก็ต้องบอกเขาอะ ว่าแบบ
ใช่ผมก็ต้อง
นะกูต้องเอาออกอะ มึงก็ต้องบอกเขาอะโอ้กูต้องการคนที่พร้อมอะนอกนั้นแก๊งมันก็เดินต่อไม่ได้อะ
ก็จริงของพี่แหละผมก็ต้อง เดี๋ยวผมก็ลองเดี๋ยวลองดูพี่อาจจะคัดแบบคนที่มัน ติด OC จริงๆอะถ้ามันติดก็ให้ออกก่อน
ใช่แล้วก็บอกให้พร้อมตอนไหนเราค่อยมาเล่นก็ได้
ไหนอะคันไหนอะ
ไม่รู้
รถไม่อยู่ครับพี่
คนถือกุญแจไปนอนแล้วครับ
อ๋อรู้แล้วคันไหนอะจำได้อยู่ที่มันเคยขับอะ
ใหญ่ๆหน่อย
ถ้ายืมรถกูอะกูคิดวันละล้านนะ
วันละล้านเลยเหรอพี่
รถกบน่าจะเข้ากับมึง
คันละล้านเลยเหรอพี่
วันละล้าน
เอาวันละล้าน
เอาเปล่ารถกบ
วันละล้านรถกบอะไรไก่คันนั้นนะพี่คันนั้น7 ล้านได้ไหมตี7 ล้าน
นั่นก็7 วัน
โอเคได้ไหมเดี๋ยวผมเอารถไปให้จูนแล้วด้วยแต่ผมไม่คิดค่ากล่องจูนเอาแบบแค่ราคารถพอโอเคไหมพี่
เอา
แต่รถยังไม่ได้อยู่ผมอะมันน้องไปนอนอะ
งั้นมาเอารถมาไปเอ้ยกูให้กุญแจได้นี่หว่า7 วันแต่ถ้ากูมีเรื่องต้องเอามาคืนนะ
ได้แล้วโอเคพี่ได้โอเคครับผมนะครับ
คุ้มเด้เฮียคุ้มเด้คุ้มเด้ <laughs> ช่วงนี้กูขาดแคลนด้วยเพราะรถมันไม่ค่อยได้ใช้ไง
แล้วก็พี่จ๊อบอยู่ไหน
3-4ปล่อยวันละ10 ล้าน
ใครอยากเกินใหม่ไปเลยครับ
เลขอะไรนะ
ยืมบ้านด้วยได้ไหมครับ
มี488ด้วยนะ488ก็มีนะ
เฮ้ยพี่โนเราปล่อยเช่ารถไหมพี่
เออก็นี่ไงคุยกับมันอยู่เนี่ย
เออเราไปปล่อยเช่ารถกันปะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย488สนใจเปล่า
วันละเท่าไหร่ครับ
ถามลุงดิ
อยากได้ A90 นะพี่โน
ฮะ
อยากได้ A90 นะ
A90 เหรอต้องต่อสมเลย
เดี๋ยวกูซ้อมให้บริการ
ขอบคุณมากพี่
พี่จ๊อบหายไปไหนวะ
นอนแล้วเลยบอกพี่มี่นั่นแหละยืนหน้าบ้าน
ถ้าเป็นงูฉกแล้ว
ไหนไปลองขับเลยดิ
โคตรอยากได้
ได้ข่าวว่าคันนี้เป็นเทพ
ใช่เทพเขา
ใช่เคยลองไล่แล้ว
ห้ามให้ผู้หญิงขึ้นนะ
ได้พี่ได้เออแต่วิชั่นพี่อยู่กับผมนะวิชั่นที่พี่ให้ผมไปให้ยืม
จูนยังวะขนาดนั้นอะจูนแล้วนี่
จูนแล้ว พอยน่าจะเยอะที่สุดอะพี่
อะไร
น่าจะเป็นพอยบัค
ใช่เหรอ
ใช่น่าจะไม่รู้เขาใช่ที่พี่จูนไป
เอามาดิมึงใช้อยู่ปะ
ไม่ใช่พี่เอา
เอาดิ92
เออ
8 เดือนแล้ว
ของอยู่ในรถดูดิว่ามีเหี้ยอะไรบ้างกูจำไม่ได้
ไม่มีพี่ไม่ให้แม่อะไรมาเลย
ไม่ของรถนี้ดิเหี้ย
อ๋อไม่มีพี่ไม่มี
มันจะดิฟนิดนึงอ่ะ แต่มึงน่าจะคุมได้อยู่หรอก
ชอบมากเลยเวลาแม่งเกาะถนนน่ะ
ถ้ามึงไม่ขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิมึงไม่ต้องมาคุยกับพวกกูแล้วนะ
รู้ไหมผมแบบ น่าจะไม่เป็นแล้วนะสี่จักรอะ
ถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องมาคุยอ่ะ
ได้พี่ได้
แต่ง่ายอยู่แล้วหมายถึง1 ใน 4นะแค่1 ใน 4พอ
ได้พี่ได้
ทอนสักหน่อยดิเฮียให้สกอร์มันไม่ทุเรศแบบนี้หน่อยดิ ไอ้พวกไม่มีไฟมึงตัดทิ้งแล้วเอาคนมาเลยมึงพูดไปเลย
ไม่ตอนนี้มันต้องรอจบ story พี่
ไม่ต้องรอไอ้เฮียมันเอาคนเข้าได้เรื่อย
ไม่มันเขาบอกว่าถ้ามี story มันเอาคนเข้าออกไม่ได้
ๆใช่หรอ
ใช่เอาคนออกไม่ได้แต่ถ้าสล็อตว่างอยู่สามารถเอาคนเข้าได้
มึงก็คอเราขอไปดิ
ดีครับพี่เป็ด
ทิกอะ
ไม่เอาเขาก็เอาเหมือนกัน เอาเหมือนกันนะเขาน่าสลับเหมือนกัน เขาไปไล่ยืมรถคนอื่นด้วย
ใช่หรอ
เออเขาไม่รู้ไปยืมไอ้ เบียร์เซตอะ
ของแก๊งไหนอะ
เออไม่รู้อ่ะพี่อันนี้ไม่รู้อ่ะ ลืมละแต่ยืมมา จริงๆอ่ะ BRZ อ่ะมันอยู่กับน้องผมแล้วน้องผมมันขายไปแล้ว ขายให้แก๊งแก๊งหนึ่งไปอ่ะผมจำไม่ได้ขายให้กับประชาชนหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วเหมือนซิกซิกมันไปยืมมามั้งเพราะว่าผมไปถามน้องไง เอ้ยเพื่อนผมไปถามน้องไงว่ารถอะขายให้ใครทำไมไปอยู่กับซิกซิกอะไรอย่างงี้ บอกขายให้ประชาชน
แล้วมึงจะขับไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยให้ขับแถวนั้น
ลองไงพี่ลองไง
แค่นี้ก็รู้แล้วมันดี
ใช่ปะล่ะดีใช่ไหมพี่
มึงว่ามันดีไหมล่ะไอ้สัตว์มึงเล่นเขาอ่ะ
ดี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  ผมชอบตรงนี้มันไม่กิ้งเนี่ยแหละ
แต่มันยิงโดนยิงยางง่ายเดแต่ยางแตกไม่ค่อยเป็นไรอ่ะ2-3 ยางอ่ะ2 ยางอ่ะไม่เป็นไร
มาพี่เสียงดูพี่ซึมซึมว่ะ
อะไร
เสียงดูซึมซึม
กูเพิ่งตื่นไอ้เหี้ย
ดีครับ
ดีอ่ะดีอ่ะพี่
พามันไปเล่นบึงเคโลอ่ะ
มันน่าจะแย่อยู่ น่าจะแย่อยู่ถ้าไปเล่นปืนเกโลนะพี่ จัด
เจ้าพ่อกบตัวจริงขับรถ
มาแล้วอ่ะลุงใครเขามารอหาเนี่ย
ไหนอ่ะอ๋อไออาร์ม
สุด
เอามาอาร์ม
ครับลุง
รถอยู่ที่กูปะ
อยู่ที่พี่สมกำลังขับขึ้นมาครับ
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว92
กระเป๋าอะไรครับลุง
92 92
แบบ
ให้กูเอาให้พวกกูไปปล่อยเช่าพวกมึงดีกว่าไอ้สัตว์ เฮ้ยกูมีรถปล่อยเช่าอีกคันนึงเอาเปล่า อันนี้วันละ300,000รถของเสาร์อาทิตย์รถถังฝั่งทนอ่ะ
อ๋อแล้วคันนั้น
โอ้โห
คันนั้นเหรอ
ใช่ไม่ใช่รถถังไอ้นั่นไงมัดแตงอ่ะใช่ป่ะพี่
ใช่
ไอ้คันถึก
ใช่คันถึกอ่ะ
จำได้ดิ
ไม่เอาพี่ไม่ไหว
ดอสสนใจเปล่าดอสอ่ะ
300,000มา300,000เอาเปล่า
ลองคุยเอาใครอยากได้
ไม่รถกูหายไปไหนน่ะนานที่หายเลย
test ครับ test อยู่พี่ test อยู่
กูไปปล่อย LK แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปติดต่อซิกซิกอีกทีหนึ่งนะเผื่อเขาเอา เอาไง
บ้องเอาอะไรลงเกลือใส่แล้วน่ะหายไปนานที่ผ่าน
โอ้อีกไอ้เหี้ยน่าจะเอาอยู่
จองก่อนได้ก่อนนะครับผม
จองก่อนได้ก่อนนะกูสาให้สิทธิพิเศษพวกมึงก่อนนะเนี่ยแก๊งที่ตกต่ำที่สุดในประเทศตอนเนี้ยแก๊งแรก
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
พิเศษ
ขอบคุณครับลุง
เป็นเกียรติอย่างยิ่งน่าภูมิใจจัด
เฮ้ยจานบ้องมาเฮ้ยเอาไว้เอาไว้
แรงเหรอ
แรงชิบหายคันเนี้ย
สนไหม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 
มันเท่าไหร่พี่คันนั้นมันเท่าไหร่อ่ะ
ลุงเปิดเลย
ไม่รู้อ่ะ คันเนี้ย10 ล้าน R50 อ่ะ8 ล้าน R8 7 ล้าน
โอ้โห
แม็กลาเรนอีก8 ล้านน่าสนใจ แพ็คคู่40 ล้านแล้วกันวันหนึ่ง
โอ้โห
เองขับไม่ได้เปล่าเองขับไม่ได้เองเปล่า วันแรกก็ชินแล้ว
ชินปุ๊บก็คืน
ได้สมอยู่ไหนเนี่ย
รีตัวก่อน
ลืมเข้าวอกันด้วยเนอร์เข้าวอกันด้วยเนอร์เข้าวอกัน
สอบมาเรียบไปด้วยนะ
ครับพี่
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอะ
บ้านเราครับ
เออ เอาสอง ใครวะ ไม่ใครยังไม่ได้ส่งตังค์บ้างเนี่ยไอ้เหี้ย รถยกหน้าไอ้เหี้ย ลงแจรถมาดิ
แค่ปอะไรครับ
เอาสอง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie.